ตอนนี้พรรคเพื่อไทยทำกิจกรรมชูธงแล้วนะคะ แสดงความพร้อมสำหรับสนามเลือกตั้งที่กำลังจะมีขึ้นค่ะ เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสส สี่ร้อย เขตเลือกตั้งทั่วประเทศ ถือว่าเป็นพรรคการเมืองพรรคแรกที่เปิดตัวอย่างครบครันในวันนี้นะคะ มาพร้อมกับนโยบายชุดใหญ่ด้วยค่ะ ติดตามจากคุณยานีไหว้ครูค่ะ รายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินแล้วก็นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจยังไม่ได้มาเปิดตัวร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยค่ะซึ่งนายสมศักดิ์นะคะจะแถลงชี้แจงถึงเหตุผลที่ออกจากพรรคพลังประชารัฐและมาอยู่พรรคเพื่อไทยในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้ทางกลุ่มสามมิตรเองก็ส่งคนของกลุ่มนะคะมาร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยแล้วในขณะที่สองว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็เปิดนโยบายนโยบายใหม่ด้านเศรษฐกิจค่ะ สี่ร้อย คน สี่ร้อย เขตเลือกตั้งนี่คือโฉมหน้าขุนพลเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยค่ะเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสครบทั้งประเทศเป็นพรรคแรกไม่เพียงแค่นั้นนะคะเหล่าบรรดาแม่ทัพที่หมายถึงแกนนำพรรคกรรมการบริหารพรรคและกุนซือของพรรคก็มาร่วมงานกันอย่างพร้อมเพรียงค่ะเช่นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนายนางสาวแพทองธารชินวัตรนายแพทย์นายพานทองแท้ชินวัตรนายเศรษฐาทวีสินนายภูมิธรรมเวชยชัยนายชัยเกษมนิติสิรินายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริยเดชค่ะนายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์และนายจตุรนต์ฉายแสงค่ะพร้อมกันนี้นะคะยังนับว่าเป็นนัดการเปิดตัวคนการเมืองบ้านใหญ่ตระกูลดังที่ย้ายค่ายย้ายสังกัดเข้าพรรคเพื่อไทยอย่างนายสนธยาคุณปลื้มบ้านใหญ่เมืองชลค่ะและนายสรวุฒิเนื่องจำนงที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะไปจัดเวทีปราศัยใหญ่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเปิดหน้าสู้กับบ้านใหม่นายสุชาติชมกลิ่นจากพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ขณะเดียวกันก็เป็นการเปิดตัวของคนกลุ่มสามมิตรแม้ว่าวันนี้นายสมศักดิ์เทพสุทินและนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจจะยังไม่ได้มาเปิดตัวค่ะแต่ว่าได้ส่งคนในสังกัดตัวเองมาเปิดหน้าลงสนามเลือกตั้งไว้แล้วซึ่งวันนี้ค่ะนางนางเพนสินางพันศิริกุลนาสิรินะคะน้องสาวของนายสมศักดิ์ก็มาเปิดตัวร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยลงสนามเลือกตั้งจังหวัดสุโขทัยค่ะขณะที่นายสมศักดิ์ก็นัดแถลงข่าวเปิดใจเหตุผลออกจากพรรคพลังประชารัฐมาพรรคเพื่อไทยในช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ ส่วนนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคในฐานะแม่ทัพนะคะก็ประกาศชูธงรบปักธงชัยด้วยหวังให้พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้งแบบแลนสไลด์เพื่อเป็นรัฐบาลภายใต้สโลแกนคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนชี้ว่าองค์ประกอบแลนสไลด์เป้าหมายสามเรื่องคือมีผู้นำที่มีความพร้อมนโยบายตอบโจทย์แก้ปัญหาประชาชนและว่าที่ผู้สมัคร สี่ร้อย คนที่เข้าใจปัญหาของประชาชนค่ะโดยหวังว่าจะได้รับความไว้วางใจมากที่สุดจากประชาชนเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศและยอมรับนะคะว่ามีความเป็นห่วงผู้สมัครค่ะจึงขอให้ว่าที่ผู้สมัครทุกคนอย่าไปปาเงินแบบคู่แข่งแต่ขอให้ปราศัยหาเสียงพร้อมย้ำที่จะนำประชาธิปไตยกินได้กลับมาให้ประชาชนหวังที่จะเอาชนะ สองร้อยห้าสิบ สวและสามปค่ะ
ถ้าอยากขจัด สามปอยากขจัดระบอบประยุทธ์ให้ออกไป ให้สป ให้สวสามปกลับบ้าน ต้องทุ่มเทคะแนนเลือกพรรคเพื่อไทยทั้งคนทั้งพรรคครับ ต้องเลือกพรรคการเมือง ที่ทำหน้าที่ได้ดีกว่าพรรคการเมืองที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่อยู่ในปัจจุบันนี้ ต้องเลือกอย่างมียุทธศาสตร์ครับ เลือกพรรคเพื่อไทยให้ชนะอย่างเด็ดขาดเลือกทั้งคนทั้งพรรค
ส่วนสองว่าที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรและนายเศรษฐาทวีสินก็ขึ้นเวทีเปิดนโยบายชุดใหญ่ด้านเศรษฐกิจในอนาคตและด้านเศรษฐกิจและสังคมค่ะโดยนางสาวแพทองธารก็ชี้ว่าประเทศนะคะเกิดวิกฤตในระดับนี้หากไม่คิดใหญ่ก็เอาไม่อยู่ค่ะจึงประกาศนโยบายเพิ่มที่จะเป็นยุทธศาสตร์หาเสียงนับจากนี้คือนโยบายแก้จนลดช่องว่างรายได้ทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีการเงินสมัยใหม่ในอาเซียนและนโยบายแก้ไขปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า ทวงคืนอากาศสะอาดค่ะพร้อมอวยพรให้ผู้สมัครนะคะชนะเลือกตั้งชนะใจประชาชนอย่างถล่มทลายและขอให้ประเทศไทยมีพรรคที่มีความจริงใจมาดูแลประชาชนแก้ปัญหาที่สะสมมาแปดปีให้เบาบางลงค่ะ ค่ะขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนะคะก็ชูนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจภาพใหญ่ค่ะโดยมีนโยบายการแจกเงินให้ประชาชนครับแต่ว่าเป็นการแจกเงินดิจิทัลเข้ากระเป๋าประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปแต่ว่ายังไม่บอกนะคะว่าจำนวนเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีเงื่อนไขว่าต้องใช้ให้หมดภายในหกเดือนด้วยค่ะขณะเดียวกันก็ยืนยันนะคะว่าหากพรรคเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจะไม่เกิดปัญหาตำรวจนอกแถวมารีดรับสวยจากประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณยานีค่ะ ค่ะ